สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนของนักตุนนะครับ วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสมาไกลสุดกูครับที่จังหวัดตราดครับและได้มาสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ของรัชกาลที่ 5 นะครับ ซึ่งคนตราดนับถือมากและถือได้ว่า เป็นการถ้าไม่มีรัชกาลที่ 5 ก็ไม่มีจังหวัดตราดครับก็พูดกันอย่างนั้นอยู่ที่หน้าศาลากลางนะครับ แล้วตลอดเวลา 2 วันนี้นะครับมีโอกาส ผมก็จะทำไกลสุดกรูแบบสดๆ ให้ทุกท่านได้ชมกันว่านาทีนี้วินาทีนี้จังหวัดตราดที่เราเข้ามาเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปเป็นช่วงๆเวลานะครับ ผมจะเข้ามาสดเป็นช่วงๆเวลาครับ ด้านหลังของผมเนี่ยนะครับก็คือพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ครับ ซึ่งถือว่าเป็นความรู้สึกคู่บ้านคู่เมืองของคนตราดเลย คนตราดก็ถือว่าถ้าไม่มีรัชกาลที่ 5 นะครับ ก็จะไม่มีจังหวัดตราดอยู่ด้วยเช่นกันเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาที่จังหวัดตราดก็จะต้องมา สักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 กันนะฮะอย่างเดี๋ยวผมมาถึงละ เดี๋ยวผมก็จะไปสักการะท่านด้วยเช่นกันจุดธูปจุดเทียนแล้วก็มีดอกกุหลาบครับเดี๋ยวนี้เขาบอกเพิ่งมาเขาก็เลยต้อนรับด้วยการให้ดอกกุหลาบซะหลายดอกเลยทีเดียวนะครับ แต่อยู่ที่ใจอยู่ที่ใจมาตราดก็ต้องมาขั้นแรกอยู่ที่หน้าศาลากลาง พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ครับ
อยู่เมืองไทยก็หลายปี สิ่งดีๆที่มีไว้ สิ่งนี้ที่เราภูมิใจ คือเมืองไทยแห่งนี้ เก็บความงามที่เห็น
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็ได้มีโอกาส
เก็บเวลาที่ดีไว้
เดินทางมากับพัฒนาชุมชนจังหวัดตราด
คุณเขาและลำเนาไพร
ขึ้นอยู่กับกรมพัฒนาชุมชนนะครับ
ในเมืองไทยของเรา
ตอนนี้นะครับเรามาเป็นจุดแรกเลยที่ ผู้สื่อข่าวต่างๆที่จะมาที่นี่ แล้วก็จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับ ความน่าท่องเที่ยว ความมีเสน่ห์ของจังหวัดตราดได้กลับไปพบนะฮะเราจัดกันเป็น 5 ทริปครับทริปนี้เป็นทริปที่ 4 นะครับที่ผมได้มีโอกาสมานี้นะครับ ก็จุดแรกมาถึงชุมชนบ้านแหลมกลัดครับ เมื่อก่อนเนี่ยบริเวณรอบๆเนี่ยนะครับก็เป็นมีโจรเยอะมากเลยครับก็เรียกกันว่าบ้านดงโจร <laughs> ต่อมาพอรัชกาลที่ 5 ท่านเสด็จมาที่นี่ท่านก็ให้หลวงนาวานะครับซึ่งเป็นข้าราชบริพารเนี่ยมาดูแลที่นี่ แล้วพอมาดูแลแล้วก็ตั้งใหม่ตั้งชื่อซะบ้านดงโจรไม่เอาละเป็นบ้านแหลมตรัดนะคนเรียกกันว่าบ้านแหลมตรัดคือรัชกาลที่ 5 ท่านตรัสให้หลวงนาวามาอยู่ที่นี่มาดูแลมาอะไร พอเจริญขึ้นเจริญขึ้นแล้วเวลาผ่านไปกลายเป็นเพี้ยนเป็นบ้านแหลมกลัดครับ แต่ที่นี่นะครับก็เป็นชุมชนที่อุดมสมบูรณ์มากแห่งหนึ่งที่อยากจะให้แฟนๆรายการเพื่อนของณตุลเนี่ยได้มีโอกาสมาเที่ยวที่นี่นะครับ ผมรู้สึกว่า บรรยากาศวันนี้ดีมากเลยครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะเล่าให้ฟังถึงความเป็นมาของบ้านแหลมกลัด นะแล้วก็เล่าถึงความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่ไม่ว่าจะเป็นปูปลากุ้งหอยต่างๆเนี่ย และมีป่าชายเลนด้วยนะครับ จังหวัดตราดเนี่ยหลายๆคนนะมาแล้วก็ผ่านไป คือชอบแต่ระยองจันทบุรี แล้วมาจังหวัดตราดก็ข้ามไปที่เกาะช้าง แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับไม่ได้มีเสน่ห์แค่เกาะช้างนะจังหวัดตราดมีที่เที่ยวมากมายนะองค์การท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ เราก็ได้เห็นแล้วชะโงกทัวร์ซึ่งชื่อดังหลาย ๆ ที่ในประเทศไทย แต่ชุมชนสิครับท่านผู้ชม ที่ไม่ใช่สถานที่ที่เป็นคนนะ ทำไมเราไม่เข้าไปสัมผัสกับพวกเขาล่ะ นี่แหละครับกรมพัฒนาชุมชนนะแล้วก็โดย พัฒนาชุมชนบ้านจังหวัดตราดเนี่ยนะครับ ก็แนะนำส่งเสริมอยากให้ท่านผู้ชมมีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดตราดกัน แล้วก็เจาะลึกในเรื่องเกี่ยวกับชุมชนครับถ้ามีโอกาสคุยกับเขาสัมภาษณ์เขาที่ไหน ผมก็จะคุยกับเขามาให้เป็นช่วงๆนะครับ ใครเปิดมาเจอก็เจอไม่เจอก็ดูย้อนหลังได้ครับ
ขอแนะนำเนาะพื้นที่ตำบลแหลมกลัดของเรานะครับ ก็ตำบลแหลมกลัดของเราเนี่ยเป็นพื้นที่เลียบชายฝั่งทะเล ฝั่งหนึ่งจะติดชายเขาภูเขาแล้วก็ติดฝั่งกัมพูชา ด้านหนึ่งจะติดเลียบทะเลยาวไปเลย 22 กิโลเมตรนะครับ ในพื้นที่เนาะก็จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติเยอะแยะกุ้งหอยปูปลามีหมดนะครับ แล้วก็พื้นที่ ส่วนใหญ่เนี่ย ชาวบ้านก็จะทำเรื่องของเกษตรผลไม้ แล้วก็เป็นอาชีพชาวประมง สองอย่างที่เป็นอาชีพหลักใหญ่ ๆ นะครับ ประวัติแหลมกัดเลยเนี่ย คือเดิมเราเนี่ย เดิมจากที่คนแก่คนเฒ่าเล่าให้ฟังนะครับ ก็ เดิมเลยก็เรียกบ้านแหลมกัดนะก็เพี้ยนมาเป็นบ้านแหลมกัดนะครับ ก็ประวัติก็คือสมัยท่านร.5เสด็จประพาสล่องน้ำแม่น้ำตาดนะครับ ท่านผ่านมาด้านเนี้ย ก็จะเห็นตรงนี้เป็นแหลม แล้วก็จะมีข่าวว่าด้านเนี้ย มีโจรชุกชุม ก็ท่านเสด็จประพาสล่องน้ำตาดพอดีท่านเข้าห้องน้ำไม่ได้นะก็เลยเรียกชาวบ้านชาวแหลมกัดเนี่ยตอนนั้น ชื่อมีชาวบ้านที่เป็นนำท่านเข้าล่องแม่น้ำตาดก็เลยท่านก็เลยตั้งให้เป็นหลวงนาวามาดูแลในพื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้เมื่อก่อนน่ะก็จะมีในเรื่องของ โจรชุกชุม เพราะว่าเมื่อก่อนมันเป็นพื้นที่ที่เข้ามาลำบากต้องมาทางเรืออะไรเงี้ย ก็ยังมีโจรมาทำอะไรมาก็มาหลบอยู่ตรงนี้ ก็เลยตั้งให้หลวงนาวาเป็นคนดูแลบริเวณแหลมนี้ทั้งหมด ก็เลยชื่อ เมื่อก่อนชื่อเป็นบ้านซ่องโจรเนาะแล้วก็ เมื่อร.5ท่านเสด็จมาก็ตั้งหลวงนาวา ก็เลยเรียกเป็นบ้านแหลมกัด แล้วก็เลยเพี้ยนมาเป็นบ้านแหลมกัดนะครับ นะครับก็เดี๋ยวผมขอแนะนำเนาะ ท่านนายกท่านรองนายกแล้วก็ท่าน ประธานชมรมมีอะไร กล่าวแล้วนิดนึงครับผม
ค่ะก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็วันนี้ก็รู้สึกยินดีนะคะ ที่ว่าทุกท่านเรียกแหลมกลัดมาถ่ายทำที่แหลมกลัดนะคะ ก็เราจะได้เป็นการโปรโมทในพื้นที่ของเรา ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ แล้วก็ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมีตรงด้านนู้นนะคะ ที่จะเป็นสินค้าของทางแหลมกลัดเรานะคะ จะมีหมวกใบจากแล้วก็มีแป้งข้าวหมากแล้วก็มีมะม่วงหิมพานต์ที่ตอนนี้กำลังทำอยู่ แล้วก็มีหมึกสดกับปลาแห้งนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าท่านใดสนใจก็ขอเชิญมุมนู้นนะคะ มีน้ำผึ้งด้วยเห็น ค่ะ ก็เดี๋ยวขอเชิญทุกท่านนะคะ ค่ะ
นะครับเชิญท่านผู้ใหญ่หมู่หนึ่งครับ
ครับผมนายวัชระเกิดสมผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1บ้านปากคลองอาวระวะ ก็เป็นสมาชิกกลุ่มท่องเที่ยว ชุมชน ตำบลน้ำกัดของเราเนาะ ตำบลน้ำกัดเรามีทรัพยากรที่หลากหลายแต่ที่เด่นที่สุดก็คือหมู่2ในเรื่องของปลางหอยขาวหรือหอยตลับที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดของประเทศไทย สมัยก่อนเนี่ยเราเดินเนี่ยเหมือนเราเดินอยู่ บนหอยขาวเลยแล้วสมัยก่อนต้องบอกอย่างนั้นจริงๆเลย10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย เดินอยู่บนหอยขาวเลย บางคนที่มาหาเนี่ยบางคนหาถึงวันหนึ่งถึงเป็นพันโลนะ
สวัสดีครับพี่ๆครับครับอันนี้จริงไหมครับที่ว่าเป็นของจังหวัดตราดเนี่ยครับ
จริงจ้ะ
เหรอฮะอันนี้เป็นเรียกว่าอะไรครับ
เขาเรียกงอกไปจากจ้ะ
อ๋องอบไอ้ปกติก็รู้จักนะอย่างในภาคกลางอย่างเงี้ยครับจังหวัดสิงห์บุรีจังหวัด ชัยนาทอะไรที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่องชาวนาที่เกี่ยวกับข้าวเนี่ยนะครับก็จะมีงอบเหมือนกันแต่ไม่เหมือนอย่างนี้อะครับ
เขาไม่ได้ทำก็ใบจาก
อ๋อ
เขาจะทำก็ใบตาล
อ๋ออันนั้นเป็นใบตาลแต่อันนี้เป็นใบจาก
จ้ะ จ้ะ
ใช่ไหมฮะแล้วทำไมถึงได้รูปทรงแบบนี้ล่ะครับ <laughs> ตอบไม่ได้
ก็ทำให้มันได้
<laughs> ก็มันทำอย่างนี้กันมันแล้วแต่ดั้งเดิมใช่ไหมครับมีหลายแบบเหรอครับหลายรูปทรงอย่างนี้นี่เขาเรียกอะไรครับ
อย่างเดียวกันเนี่ยแต่มัน
อ๋องอกเหมือนกันนะครับด้านหลังเห็นไหมฮะ
อย่างนี้โดยมากเขาจะเอาไปคุมคนประมง
ผู้ชายเลย
อันนี้เหรอครับประมงเหรอฮะเอาใบเล็กหน่อย
จ้ะ ไปเล็ก
นะแล้วลมมันไม่ตี
ไม่ตีมันจะคุมลงมา
อย่างเงี้ยลมคุมได้
อ๋อมันคุ้มลมได้ไงท่านผู้ชมครับ
คุมลมได้
เห็นไหมฮะแล้วอย่างนี้ล่ะครับก็เอาไปใช้ทำอะไร
ใช่เวลาทำนาเขาก็คุมกันทุกคน
กันแดด
กันแดด
กันแดดกันทำอะไรนะ
กันแดดกันฝนได้
ครับเดี๋ยวนี้ยังมีคนใช้อยู่ไหมครับงอบแบบนี้
มีจ้ะ
ยังมีอยู่นะครับแหม
คนจังหวัดตราดใช่คนจังหวัดอื่นเห็นก็ชอบก็ยังซื้อไปใช้กัน
ใช่ครับแต่ยังไงก็เป็นความภาคภูมิใจยังไงมันก็ต้องมาซื้อที่จังหวัดตราดนี่แหละเพราะว่าที่อื่นก็ไม่ได้ทำลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูแบบนี้ครับคุณแม่แบบนี้เขาเรียกอะไรครับ แบบนี้ฮะ
ข้าวต้มมัดจ้ะ
อ๋อเหรอฮะไม่ได้เป็นใบ ใหญ่ๆอ้วนๆแล้วก็มัดบีบ ใบตองกล้วยห่อใบตองอะไรอันนี้เป็น
ไม่ใช่กล้วยใบตองนี่อย่างนี้
ข้างในเป็นอะไรครับ
ข้าวเหนียวจ้ะ
ข้าวเหนียวขออนุญาตนะครับอันนี้ขายยังไงครับเนี่ย
ข้าวเหนียวกล้วย จ้ะ อันละ5 บาทจ้ะ
แล้วเมื่อกี้ลืมถามรอบเท่าไหร่
120จ้ะ
อ๋อ120 บาทนะฮะ
อันนี้เป็นข้าวเหนียวดำค่ะ
อ๋อเหรอดำก็มีขาวก็มีเหรอฮะ
เหนียวดำใช่ค่ะ
เดี๋ยว
ข้างในจะเป็นไส้กล้วย
เท่าไหร่นะฮะ
อันละ 5 บาทจ้ะ
5 บาท
5 บาทเดี๋ยวผมจ่ายนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะนึกว่าเอ๊ะมันตลกหรือเก่งของเขา นี่มัน
มีกล้วย
มีไส้อย่างนี้ครับมีกล้วยอย่าง
ค่ะ
จ้ะมีไส้กล้วย
นี้ฮะ อร่อย ครับสีขาวก็มี
มีค่ะ
ขาวขาวอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
ขาวไม่ได้ใส่ถุง
อ้าว อย่างนี้ข้าวหมากสิ
ข้าวหมากจ้ะ
หมากค่ะ
ข้าวหมากตราดนี่เหมือนกับทั่วไปไหมฮะ
เหมือนกันจ้ะ
นะฮะอย่างนี้เท่าไหร่ครับ
อันละ10 บาท
10 บาทค่ะ
10 บาท
ช
อย่าเสียงดังไปเดี๋ยวขึ้นราคาอย่าเสียงดังไป
ิมได้นะ
ถ้ากรุงเทพแล้วก็หลายตังค์เลยทีเดียวแล้วนิดเดียวกล่องเล็กๆนี่กล่องเบ้อเลยนะครับ10 บาทเท่านั้นเองเนี่ยออกต่างจังหวัดเนี่ยท่านผู้ชมก็จะได้เห็นอะไรเยอะๆไกลสุดกู่วันนี้พาชมเต็มที่มะม่วงหิมพานต์มีด้วยเหรอครับ
มีค่ะ
อันนี้เท่าไหร่ครับ
100 บาทค่ะ
โอ้100 บาทนะครับ
ค่ะ
โอ้ถ้าเป็นถั่วลิสงนี่อาจจะไม่ถึงนะ
ใช่ค่ะ
รสชาติมันผิดกันท่านผู้ชมมะม่วงหิมพานต์เอกลักษณ์ของเขา อันนี้ก็ร้อยเหมือนกันใช่ไหมครับแล้วน้ำผึ้งนี่มาจากไหนนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ปลาจ้ะ
ปลาใหญ่
น้ำผึ้งป่าเลยเหรอครับยืนยันเหรอครับ
เดือนห้า เดือนห้า รับประกัน
แต่ ชาวบ้านไม่หลอกกันเนาะชาวบ้านไม่หลอกไม่มีน้ำตาลไปผสมคน
น้ำผึ้งเดือน ไม่มีค่ะ confirm ไม่มีค่ะน้ำผึ้งแท้
ค่ะพึ่งแท้ค่ะ
เสียชื่อหมดนี่เป็นแหลมกลัดใช่ไหมฮะ
ใช่
แหลมกลัดแต่บ้านแหลมกลัดน้ำผึ้งต้องแท้
ปีหนูกิน3 ขวดกินใช้ไปทำยา
อ๋อปีหนึ่ง ทำไมปีหนึ่งทานแค่3 ขวดนะฮะ
แต่3 ขวดก็กินผสมยา
อ๋อเอาไปผสมทำเป็นกระสายยาได้ด้วยนะครับนี่แหละครับก็เป็นอีกแนวหนึ่งแต่ผมนะผมชอบทานเปล่าๆและมันมีสูตรใหม่ที่ผมทานเยอะแยะมากเลยคือน้ำผึ้งกาแฟ แล้วก็มะนาวบีบกันเข้ามานะโอ้ยมันอร่อยบอกไม่ถูกนะครับให้มันอุ่นๆไว้อ้าว นี่ อะไรนะครับเนี่ย
ปลาหมึก
มะหมึกสดสดจริงๆนะผู้ชมจับดูแล้วมันหยุ่นๆยังไงไม่รู้ดีจังเลยอ่ะเท่าไหร่ครับ
อันนี้250จ้ะ
250เอาไปทำอะไรครับนี่
ผัดไปผัดกะเพราผัดชา
ผัดก็ได้ทำอะไรก็ได้นะครับ
ไปย่าง
มันเป็นเอกลักษณ์ของ แหล
แมงกัด
มกลัดหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะปลาหมึกที่นี่ฮะจับแถวนี้ป่ะฮะ
จ้ะในทะเลบ้านเราเนี่ย
ทะเลบ้านเราทะเลจังหวัดตราดนะครับ
ค่ะ
มีทะเลกว้างไหมเยอะไหมที่จังหวัดตราดนี่มี พื้นที่ที่เป็นทะเลอะไรเงี้ยครับ
บ้าง
กว้างเนาะเขาก็หากันอยู่ทั่วๆไปอันนี้โอ้อันนี้ท่านผู้ชมครับปลาอะไรครับนี่
ปลาสละค่ะ
ปลาสละร้อยเดีย
ปลาสละเค็ม
เค็มด้วยปลาสละเค็มแบบอินทรีเค็มอ่ะ
ทำเค็มจ้ะ
ผมชอบ
ทำก็ทำอย่างอินทรีย์เค็มอย่างนั้นแหละ
ใช่ใช่ใช่ผมชอบทานปลากุเลาเค็มเนาะแต่ผม อยากจะลองปลาสละซะแล้วเดี๋ยววันนี้ก่อนกลับต้องซื้อไปเอาไปทอดเป็นปลาเค็มใช่ไหมครับแต่มันต้องแช่เย็นอยู่หรือเปล่าอ่ะต้องแช่เย็นอยู่ตลอดเวลาไหมฮะ
โอเค
ต้องแช่ใช่ไหม
แต่ว่าเอาออกมาไว้เป็นปลาหน่วยเป็นไรก่อน
แต่ผมยังไม่กลับนี่สิต่อไปนี้นะครับท่านผู้ชมในท้ายรถผมที่จะต้องมีโฟม เตรียมไว้เสมอ เวลาเราเดินทางไปไกลสุดกู่เนี่ย เราจะเจออาหารทะเลอาหารแปลกๆแต่ต้องแช่เย็น ผมไม่มีที่แช่วันนี้มากับทีมสื่อมวลชนเขานะครับ ก็เลยไม่มีโอกาสแล้วอ่ะวันหลังมาเที่ยวส่วนตัวนะ ผมจะมาซื้ออีกจะมาที่บ้านแหลมกลัดนี่แหละนะครับ มาซื้อได้ทั่วไปเลยตลอดใช่ไหมครับ ครับนี่เป็นกุ้งแห้งใช่ไหมตอนนี้
เคยแห้งค่ะ
ไอ้เคยแห้งเหรออ๋อที่เขาไปใส่ผัดไทยใส่ส้มตำอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับ
ไปใส่ส้มตำ ใช่ค่ะ
โอ้ดีจังครับเอ๊ะตอนนี้มองดูข้างนอกเนี่ยเขากำลังสนุกกันตรงนู้นเลยเขาทำอะไรกันครับ
เก็บหอยขาวค่ะ
เก็บหอยขาวค่ะ
หอยขาวเหรอมันเป็นยังไงครับ
ใช่ค่ะ ขาวขาวมันหอยตลับอ่ะ
อืมสีขาวเลยโอ้โห
ค่ะ
ถุงหิ้วก็ได้หนูจะไปใส่หอย
แน่ใจเหรอว่าลงไปเก็บแล้วมันจะมีผมเคยไปที่หัวหินนะแล้วไปเก็บไอ้พวกหอยทับทิมอะ
อ๋อมีแน่นอนค่ะ
เล็กๆไม่มีแล้ว
ตอนนั้นมันมีชาวบ้านจากต่างพื้นที่อ่ะ
หลายๆใบหน่อยก็ได้ค่ะ
มาหาทุกวันค่ะลงมาหาเพื่อเป็นอาหารบางคน
พอดีมีหลายคน 3 4 5 ใบอะ
อืม
ก็มาหาเพื่อเอาไปขายเป็นรายได้เสริมอะค่ะ
มันกินได้ใช่ไหมหอยขาวแล้วเนื้อมันเยอะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวหนูจ่ายตังค์
ไหมครับ
ก็อ้วนอยู่นะคะ
เฮ้ย
พอดีเขาเก็บกันเขาก็เลย
ถ้าพูดอย่างนี้ไปเดี๋ยวคนมาเอาไปหมดทำไงอ่ะแล้วคราวหน้าไม่มี
ไม่เป็นไรค่ะมี
เอาไปหมดก็เกิดอีก
เกิดอีก
มันมีเป็นประจำอะค่ะถึงฤดูกาลของมันก็จะมา
เลยครับ อ๋อเป็นฤดูกาลเนาะ
ใช่ค่ะ
ฤดูกาลช่วงนี้มีไหมครับ
มีค่ะหน้าน้ำแห้งมันจะเขาจะหาได้สะดวกได้ค่ะ
เหรอเนี่ย เดี๋ยวเขาลงไปได้แน่ใช่ไหมงั้นเดี๋ยว ผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะลงไปดูพวกเขาครับว่าเขา เก็บหอยกลัดหอยขาวกันนะครับ
หอยขาวค่ะ
แล้วเอาไปทำอะไรผักเผ็ดอะไรกินได้หมด
ได้ได้ค่ะ
ไม่มีพิษไม่มีอะไรแม่
ไม่มี
น่ามาจริงๆครับบ้านแหลมกลัดอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
เมืองไทยของเรา เป็นเมืองศรีวิไล คนไทยน้ำใจกว้างใหญ่ ใครใครก็รู้